สวัสดีครับ
แก้วกังวาลนะฮะแน่ซ้อมไปซ้อมมาขึ้นเวทีเนี่ยทีนี้วันนี้มาช่องสามวันนี้เจอบัวเขียว
ใช่
ไม่เคยชกกันนะ วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ไม่เคยครับ สามสิบสี่
เราเกินหน่อยว่าเช้า
จุดแปดครับ
จุดแปดนะตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ไปซ้อมอยู่ไหนอ่ะ
ทีเด็ดเก้าเก้า
เหมือนเดิมนะ กี่วันนะรอบมารอบนี้
ก็เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนนะชกมวยมาสักสามร้อยได้ไหมเนี่ย
น่าเกือบเกือบครับ
เกือบเกือบนะ ล่าสุดเราจำได้ไหมชกใครวะ
ไปชกที่ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นวันนั้นเป็นไงผลงาน
ชนะน็อกมา
วันนั้นต้องช่างมาญี่ปุ่นเนี่ย
ช่างครับ
อ๋อร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ก็สามสิบครับ
อ๋อน้ำหนักปล่อยๆเรา
หกสี่หกห้า
เราเข่าด้วยฝีมือ
ฝีมือครับผม
บัวเขียวนี่ยังไง
ก็ฝีมือก็เข่าแล้ว
เราน่าจะเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยไหม
ผมว่าไม่ได้เสียเปรียบ
ไม่น่าเสียเปรียบนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
โคราชครับผม
อ่ะบอกทางบ้านเชียร์หน่อยวันนี้
ก็วันนี้ผมจะเอาชัยชนะให้ได้ครับ
โอเคขอจุดนี้ครับผมครับ
สวัสดีครับ
บัวเขียววันนี้เจอกับแก้วกังวาลนะนะ
ครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสี่ครับ
มาพอดีเลยดิ
พอดี
ก็ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ต
ภูเก็ตไฟครับ
ล่าสุดเราชกกับใครวันนั้นที่ที่นี่ไหม
ที่นี่ครับแต่
แสงเทียนจิ๋วไหม
ไม่รู้ชื่อครับ
แสงเทียนจิ๋ว
ครับ
นะวันนั้นวันนั้นแพ้เข้ามานะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสามครับ
น้ำหนักเราปล่อยๆเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเหมือนร้อยสี่
ปีนี้เราปีนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ยี่สิบเจ็ดปีครับ
ชกมวยไทยมารวมๆไม่กี่กี่กี่ไฟต์ได้กี่ไฟต์
มาสิบปีครับ อ่ากี่ไฟต์เกือบเจ็ดสิบครับ
เกือบเจ็ดสิบนะเอาคนจากจังหวัดไอ้คนจากประเทศ
ครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา
เอา say hello
ครับ Hello everybody back home. Uh, I trained really hard for this fight, so you know, let's go.
โอเค thank you
ครับ Thank you.
โอครับ